สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่สองกรกฎาคมราคาทองคำสปอตยังคง เดินหน้าปรับตัวขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่สองแล้วเมื่อวานปรับตัวขึ้นแรงมากปิดตลาดที่ สามพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ดอลลาร์เพิ่มขึ้น สามสิบห้า ดอลลาร์ ทำจุดสูงสุดแตะ สามพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ดอลลาร์ค่ะ เงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าอย่างต่อเนื่องก็หนุนราคาทองคำนะคะ ตอนนี้ตลาดกังวลสองเรื่องก็คือ ปัญหาหนี้สาธารณะของสหรัฐอเมริกาที่พุ่งสูงขึ้นสองก็คือสงครามการค้าโลกอาจจะกลับมาตึงเครียดมากขึ้น เมื่อวานวุฒิสภาผ่านร่างกฎหมายการลดภาษี การลดการใช้จ่ายขนาดใหญ่ ของทรัมป์นะครับ ซึ่งทรัมป์ก็เรียกว่า One Big Beautiful Bill สำหรับร่างกฎหมายฉบับนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐอเมริกาก็จะลงมติผ่านร่างกฎหมายดังกล่าว ขั้นตอนสุดท้ายก็ให้ทรัมป์ลงนาม เพื่อที่จะบังคับใช้กฎหมายกำหนดก็คือบอกอยากให้เสร็จทันก่อนวันชาติสหรัฐก็คือวันศุกร์ที่สี่กรกฎาคมนี้แล้วนะคะ อีกประเด็นหนึ่งก็คือสงครามการค้าโลกกลายกลับมาเป็นประเด็นที่ทำให้ตลาดกังวลอีกครั้งหนึ่งทรัมป์ยืนยันว่าจะไม่ขยายเวลากำหนด เส้นตายการเก็บภาษีตอบโต้กับประเทศคู่ค้านะคะก็คือวันที่เก้ากรกฎาคมบอกว่า จะไม่ขยายแล้วก็จะมีการเก็บภาษี ตอบโต้ในอัตราที่มีการเรียกเก็บนะคะ สำหรับประธานเฟดพาเวลเมื่อวานมีการแถลงเน้นย้ำว่าขอดูผลกระทบของภาษีตอบโต้ต่อเงินเฟ้อก่อนที่จะลดดอกเบี้ยนะคะก็ทำค่อนข้างจะ กดดัน พาเวลให้ลดดอกเบี้ยนะคะพาเวลก็ยังมีจุดยืนเหมือนเดิมแต่พาเวลบอกไม่ก็ไม่ได้ตัดความเป็นไปได้ในการลดดอกเบี้ยในเดือน กรกฎาคมการประชุม ครั้งที่จะถึงนี้นะคะตลาดประเมินบอกมีความเป็นไปได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดดอกเบี้ยในการประชุม ที่จะถึงนี้ในเดือนกรกฎาคม แต่เมื่อคืนตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกาออกมาถือถือว่าดีนะคะก็อาจจะทำให้ทองคำมีแรงเทขายออกมา ประกาศตัวเลขดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตของ ไอ เอส เอ็ม เดือนมิถุนายนออกมาเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบเก้า นะคะก็สูงกว่าตลาดคาดการไว้ จำนวนตำแหน่งงานที่เปิดรับสมัครเดือนพฤษภาคมออกมาถือว่าดีทีเดียวเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด ล้านตำแหน่งค่ะก็สูงกว่าตลาดคาดการณ์ที่จะออกมา เจ็ดจุดสี่ห้า ล้านตำแหน่งนะคะทางด้านกองทุน เอส พี อาร์ เมื่อวานขายทองคำ ออกมาต่อเนื่องเป็นวันที่สองขายออกมา สี่จุดสาม ตันค่ะ คืนนี้น่าสนใจนะคะติดตามช่วงประมาณทุ่มสิบห้าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของ เอ ดี พี เดือนมิถุนายนตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น ประมาณ เก้าแสนเก้าหมื่น ตำแหน่งนะคะหลังจากที่เดือนพฤษภาคมเพิ่มขึ้นน้อยมาก สามหมื่นเจ็ดพัน ตำแหน่ง นะคะซึ่งตอนนี้ตลาดให้ความสนใจกับตัวเลขตลาดแรงงานเป็นพิเศษ นะคะว่า จะอ่อนแอลงหรือเปล่านะคะ ก็จะมีผลกับทองคำนะคะถ้าออกมาต่ำกว่าคาดการไว้ทองก็ขึ้นนะคะสูงกว่าคาดการไว้ทองก็ลง แนวโน้มราคาทองคำดูเหมือนอาจจะมีแรงเทขายออกมานะคะแต่ก็คิดว่า วันนี้ก็คงน่าจะขึ้นได้ต่อแต่ก็คงไม่ได้ขึ้นได้แรงเหมือนเมื่อวานนี้นะคะ วันนี้อาจจะขึ้นไปทดสอบแนวต้าน สามพันสามร้อยหกสิบ ดอลลาร์นะคะผ่านขึ้นไปได้ แนวต้านถัดไป สามพันสามร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์ส่วนแนวรับด้านล่างนะคะประมาณ สามพันสามร้อย ถึง สามพันสามร้อย สิบสอง ดอลลาร์นะคะ หลุดตรงนี้นะคะก็คงไปไม่ไกลมากประมาณ สามพันสองร้อยเก้าสิบ ถึง สามพันสองร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน สิบสอง ครั้ง ขายออกช่วงเย็น ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท เพิ่มขึ้น เจ็ดร้อย บาทค่ะ แนวรับ ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทถ้วน ห้าหมื่นแปดร้อยห้าสิบ บาท แนวต้าน ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท คำแนะนำการลงทุนนะคะถ้าเป็นการลงทุนระยะสั้นจะอยากจะเก็งกำไร ซื้อที่ทองสปอตประมาณ สามพันสามร้อย ดอลลาร์นะคะขึ้นไปประมาณ สามพันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ขายออกไป นะคะมันกรอบ การเคลื่อนไหวทองแท่งนะคะก็ประมาณ ห้าหมื่นเก้าร้อย บาท ถึงประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะเทรดดิ้งตามกรอบได้แต่ว่าลงทุนระยะยาว รอดูสถานการณ์ก่อนนะคะลงมา สามพันสองร้อย ถึง สามพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ใครเข้าเก็บส่วนหนึ่งก่อน ส่วน Gold Future เก็งกำไรฝั่งซื้อ สามพันสามร้อย ดอลลาร์ตัดขาดทุน สามพันสองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ค่ะ Gold Line Future มีพรีเมียมเยอะทีเดียวนะคะประมาณ สี่สิบห้า ดอลลาร์ เก็งกำไรฝั่งซื้อ สามพันสามร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์ตัดขาดทุน สามพันสามร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทเมื่อวานยังเดินหน้าแข็งค่าขึ้นหกสตางค์นะคะสามสิบสองบาทสี่สิบเอ็ดสตางค์ถึงแม้ว่า จะมีประเด็นเรื่องการเมือง ในประเทศ ก็ตามแต่ว่าด้วยเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงก็เลยทำให้เงินบาทยังเดินหน้าแข็งค่าขึ้นได้ต่อ กรอบแนวรับแนวต้านให้ที่เดิมนะคะแนวรับ สามสิบสองบาทสามสิบสตางค์แล้วก็แนวต้าน สามสิบสองบาทหกสิบห้าสตางค์ ยู เอส ดี Future สัญญาเดือนกันยายนแนวรับ สามสิบสองบาทสิบห้าสตางค์แล้วก็แนวต้าน สามสิบสองบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ